ทอดปลาทูครั้งแรกในชีวิตที่แบบสวยงาม ถึงไม่ได้หักหน้าไม่หัก แต่มันไม่เละนะ ทอดแบบได้สวยงามมากภูมิใจจังเลย นี่แหละยิ่งทำยิ่งเก่งว่ะ ทอดปลาทูครั้งแรกที่แบบกรอบตั้งแต่หัวยันหางเนี่ย กินได้หมดเลย นี่ยิ่งชอบหัวปลาทูนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติจะจืดจะเค็มไหมสำหรับปลาทูทอดอร่อยอร่อยของแม่ลำดวนภูมิใจค่ะ ที่ผลงานตัวเองนี่พัฒนาเยอะปกติทอดปลาทูนี่จะคอหลุดหรือเป็นเพราะปลามันไม่สดหรือเปล่าอันนี้ลำดวนซื้อปลามาจากร้านไทยเนาะแพ็คละเก้าสิบกว่า ก็เอามานึ่งเอง เอามานึ่งเองแบบนี้นึ่งห่อใบตองห่อกระดาษฟอยล์แบบนี้ อืมเสร็จแล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นนะคะน็อกน้ำเย็นที่แบบใส่ถุงน็อกน้ำเย็นใส่กระดาษฟอยล์ห่อแบบนี้น็อกน้ำเย็น เพื่อไม่ให้เนื้อปลามันถูกน้ำเนื้อปลาจะได้ไม่จืด เสร็จแล้วพอน็อกน้ำเย็นเสร็จลำดวนเอาไปน็อกความเย็นเพราะว่าตอนนี้อากาศข้างนอกมันลบสิบกว่า พอน็อกความเย็นเสร็จแล้วก็เอามาทอดแบบนี้เห็นไหม สวยงามมากเลยกรอบน่ากิน ที่แรกว่าจะชุบแป้งไม่ชุบละทอดแบบนี้ก็โอ้ยสุดยอด น่ากินมากๆค่ะ ฝีมือพัฒนาภูมิใจหุงข้าวไปเต็มหม้อแล้วเนี่ย กินข้าวกับปลาทูวันนี้ โอเคค่ะ บายค่ะ